มาครับผมยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่สายฟรีฟูลทีมนะครับอยู่กับทีมเรอัลมาดริดทีมนี้ครับคลิปที่แล้วครับผมนะเราได้มีการแนะนำตัวที่เราจะทำการซื้อเพื่อปิดโปรเจกต์ทีมสายฟรีทุกคนครับแล้วก็จะมีหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกเฮ้ยอยากให้จัดทีมนั้นทีมนี้ครับและก็ตอนนี้ผมได้ทำการดองแล้วนะฮะแค่คลิปเนี่ยยังไม่มีการอัดยังไม่มีการเปิดการ์ดยังไม่มีการรับของเลยทั้งสิ้นนะครับทีมต่อไปที่ผมจะทำสำหรับสายฟรีครับผมนะนั่นก็คือฟูลทีมลิเวอร์พูลครับทีมลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เราเคยเปิดโหมดนะครับแล้วก็ได้อันดับที่สองครับเพราะฉะนั้นครับผมนะเราจะหยิบทีมนั้นมาจัดในสายฟรีฟูลทีมนะฮะสำหรับใครที่รอทีมต่อไปก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับตอนนี้เอาตรงนี้ก่อนนะครับ อี พี นี้ครับผมนะเป็น อี พี น่าจะสิบเจ็ดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ choice นั้นที่ผมเลือกมาครับผมนะนั่นก็คือชาบี้อลอนโซครับราคาปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวอยู่ที่ประมาณ สามแสนนะครับ สามแสนสี่ นะแต่เมื่อวานเนี่ยผมเห็นแบบสามถ้วนสามนิดๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน่าจะขึ้นลงเนี่ยประมาณนี้นะหลักๆเก็บให้ได้ สามแสน เอ็ม ผมคิดว่าน่าจะจบนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะตอนนี้ผมเริ่มทยอยที่จะดองแล้วนะฮะของเนี่ยโหน่าจะไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์แล้วนะสำหรับ ไอ ดี นั้นนะครับงั้นก็เดี๋ยวรอกันนะจะเป็นยังไงค่อยมาว่ากันอีกหนึ่งทีนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมก่อนนะครับ ผมดองน่าจะประมาณสักสองอาทิตย์นะฮะสำหรับคลิปเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณสองอาทิตย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นของมันก็จะเยอะหน่อยแล้วก็เงินเริ่มต้นของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกลมๆให้นะครับ หนึ่งแสน เอ็ม นะครับไป นะครับ ไอ ดี นี้นะครับเราจะอยู่ในคอนเซปต์ที่แบบไม่เติมตังค์แม้แต่บาทเดียวใน ไอ ดี นะครับเราจะรับไอ้พวก เอส วี ไอ พี ฟรีครับจะไปล็อกอินนั่นนู่นนี่ทำกิจกรรมเนี่ยทำ quest เนี่ยที่สำหรับสายฟรีเท่านั้นนะทุกคนครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยให้รู้ไว้ว่าอยู่รอดได้แน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับต้องใช้เวลาในการดองการ on หน่อยเพราะ ไอ ดี เนี้ยก็มาไกลแล้วนะครับแต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมนะหลักๆจะเป็นเงิน บี พี นะครับเงินเริ่มต้น เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะผมกลมๆว่าเป็น หนึ่งแสน แล้วกันนะจะได้แบบคำนวณง่ายๆนะครับ อ่ะมาดูครับว่าคลิปนี้ได้เงินเท่าไหร่นะเฉพาะที่มันเป็น บี พี นะครับ ไม่รวมการนักเตะที่เราต้องไปใช้ดวงกันอีกนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับตรงนี้ครับ ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชม โอ้เกินสามร้อยครับรอบนี้ โอ้สองอาทิตย์คือได้เยอะมากๆเลยทุกคน นะครับตอนนี้แสนสองนะสำหรับตังเราครับ แสนสองแสนแสนสองสามพันนะครับสี่พันครับผม แสนสองน่าจะหกหรือเจ็ดเจ็ดแล้วเรียบร้อยเก้า แสนสามหมื่นครับ โอ้เจ็ดเคมีเงินตรงนี้ด้วยครับ อ่ะรับมาครับผม ยังไม่จบครับนี่ครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับ เฮ้ยของจริงนะคุณผู้ชม นี่ครับเบ็ดเสร็จครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน เอ็ม นะครับ นี่คือ บี พี ที่เราได้มาในคลิปนี้ครับส่วนหน้าตาการ์ดเนี่ยจะประมาณนี้ทุกคนครับผมนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอันนี้การ์ดไอ้พวกโคพาเมอร์อะไรนะนี่ก่อนนะ ก็น่าจะเปิดมานะครับทุกคนครับ การ์ดหลักๆก็มันเป็นการ์ด on ทุกคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ลุ้นเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีบวกแปดแจกบ่อยไงหลักๆต้องมาลุ้นใบนี้ครับเป็นของโลธามัตเทอุสเนาะ นะครับก็จะมีไอ้พวกลุ้นไอ้พวก ที โอ ที วาย นะครับที่เหลือหมดแล้วทุกคน นะครับการ์ดประมาณนี้เลยทุกคนครับก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้น่าจะไม่มีไฮไลท์ในการเล่นนู่นครับเพราะว่าตอนนี้เราขาดตำแหน่งกลางรับนอกจากว่าผมจะไปซื้อแบบบวกห้ามาเล่นก่อนอะไรเงี้ยนะครับแบบหมายถึงตัวอื่นๆนะครับเฮ้ย
Okay.
อ๋อกานาโชไม่ตกใจหมด <laughs> ลืมลืมนะครับเขาแจกกานาโชครับกับทางด้านของอ่าอะไรนะโคพาเมอร์นะครับ ลืมครับอ่ะมีหลักพันอยู่ตัวหนึ่งครับเป็นอีวานรากิติชนะครับที่เหลือประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าอยากเห็นไฮไลท์ก็คงจะเอาตัวอื่นมายืนอ่ะ นะครับแล้วก็กดไฮไลท์แต่อาจจะเล่นยากนิดนึงนะในตำแหน่งของกลางรับนะครับมาครับเซตที่สองอีกหนึ่งร้อยสิบเก้าใบนะครับมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเซตที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไอ้พวก ที วาย ครับผมนะไอ้ตัวลุ้นมาเทอุสเนี่ยมาเปิดโอ้เดี๋ยว <laughs> ผมนับนิ้วหนึ่งสองไม่หักนิ้วตัวเองเฉยนะครับมาดูครับหนึ่งร้อยสิบเก้าชิ้นขอหลักพันครับ สักสามใบได้ไหม hard work เรียบร้อยนะครับ สามร้อย เอ็ม นะครับแพงสุดครับผมเซตสุดท้ายครับอีกห้าใบนะครับมีลุ้นตัว ที วาย ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งถึงสาม นะฮะไม่แน่ใจว่าจะได้ลุ้นมากน้อยแค่ไหนทุกคนครับที่เหลือประมาณนี้ทุกคนครับมีมัตเทอุสด้วยนะครับมาครับห้าใบ นี่คือสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีอะไรอะ สีฟ้าโอ้โห ไม่ใช่ด้วย ปีโอ้โห ที ที ถ้าเป็นฮอตยังโอเคนะครับ อ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันขายออกก็โอเคอะนะครับ สี่พันห้าร้อย ครับสำหรับโลท่ามาเทอุสครับโคตรเกลือนี่ดองแบบข้ามเดือนมาเลยนะเพราะมันกิจกรรมเดือนที่แล้วนะครับ แต่คือผมก็ทำใจอยู่ทุกคนครับเพราะว่ามันมันเป็นการ์ดฟรีทุกคนครับมันลุ้นอะไรไม่ได้มากอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ นะครับผมว่าการ์ดมันดู drop ลงนะแต่ไอ้พวกตังเนี่ยผมว่ามันแจกเยอะขึ้น ถ้าเกิดว่าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับมัตเทอุสโอ้โหขายไม่ออกครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตีบวกเก้าติด เราจะได้ สองหมื่น ตรงนี้ฮะ เอาไหมคุณผู้ชมพอดีเต็มหลอดคุณผู้ชม ผมจะไม่ป้องกันแล้วกันนะผมจะอัพซ้ำเลยแล้วกันฮะบวกเก้าครับโอกาสแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมาครับ เฮ้ยมันเป็นปีอื่นมันยังขายได้อะนะครับปีแคปอะไรเงี้ย อี บี เอส อะไรเงี้ย เออมันให้ปี ที ที มานะครับแล้วใครเขาจะเล่นน่ะ ที ที นึกออกไหม มาครับถ้าบวกเก้าเราจะได้ สองหมื่น นะ นะครับ มาดูครับคุณผู้ชม บวกเก้า โรท่ามัตเทอุสคุณผู้ชมครับ มาไหม โอ้โหเหลือบวกห้าครับ เบ็ดเสร็จถ้าเกิดว่าขายหมดอ่ะผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณสักแสนสี่ นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่น เอ็ม เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้นะครับสำหรับคลิปนี้แต่ตัวที่เราอยากเสริมเนี่ยอย่างชาเบ้อลอนโซ่เนี่ยมันสามแสนอ่ะที่เราตั้งเป้าไว้นะครับประมาณสามแสนนะครับถ้ากับว่าเราต้องหาอีกแสนหกเลยนะคุณผู้ชม นะครับมีโควต้าทำคลิปอีกประมาณสามคลิปแต่ผมคิดว่าน่าจะทัน นะครับ on สองอาทิตย์อีกสักสองรอบอ่ะนะครับอีกหรือว่ากลมๆอีกประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ นะครับผมคิดว่าน่าจะทันนะเพอๆเนี่ยนะครับสิ้นเดือน นะครับเดี๋ยวแบ่งทำสองคลิปอ่ะสิ้นเดือนผมคิดว่าน่าจะจบนะฮะสำหรับซีรีส์นี้แล้วก็เดือนใหม่นะครับก็น่าจะเปิดซีรีส์ใหม่สำหรับสายฟรีฟูลทีม แต่ในขณะเดียวกันครับในระหว่างเนี้ยผม on เวลาอยู่นะครับสำหรับ ไอ ดี ที่จะทำเป็น full ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปส่องก่อนแล้วกันนะนะครับเดี๋ยวเข้า ไอ ดี ไปส่องนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
A few moments later.
นี่เลยครับสำหรับ ไอ ดี ตัวสายฟรีนะครับตัวที่เราจะทำตัว full ลิเวอร์พูลนะครับตัวนักเตะเนี่ยผมที่จริงผม draft ไว้ประมาณหนึ่งนะแต่ขอยังไม่ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้ไปพร้อมกันนะครับ อี พี หนึ่งนะครับซึ่ง อี พี หนึ่งเนี่ยจะมาก็ต่อเมื่อซีรีส์ตรงนี้น่าจะจบก่อนนะครับอาจจะพามาดูไอ้พวกของต่างๆก่อนนะครับผมนะอย่างไอเทมอ่ะตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นไหมว่าของดองเนี่ยค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันเกินหนึ่งร้อยห้าสิบใบอะไรไปแล้วเพราะว่าผมดองมาเนี่ยสักระยะใหญ่ๆแล้วทุกคนนะผมนะประมาณนี้เลยครับสำหรับพวกของต่างๆนะครับไอ้พวกลอตเตอรี่คือแบบเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับ ไอ ดี ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัว Full Liverpool ตัวต่อไปนะครับแล้วก็มูลค่าเนี่ยผมอาจจะมีการขยับนะครับจากทีมนี้ครับผมสายฟรีทีมเนี่ยที่เราจะปิดที่ประมาณหนึ่งล้าน เอ็ม นะครับซีซั่นต่อไปเนี่ยผมจะทำให้มันขยับขยายมากกว่าเดิมประมาณนี้ครับผมนะสำหรับ ไอ ดี ก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนละกันก็นั่นแหละครับสำหรับ ไอ ดี ที่เราจะทำเป็นซีซั่นที่สองนะครับสำหรับสายฟรีฟูลทีม นะครับก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับอ่ะโอเคไว้ตรงนี้ครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วทุกคนนะครับเงินเรามีนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น เอ็ม แบบเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ชาเบียลอนโซ่ครับคือตัวที่เราจะปิดซีรีส์ตัวนี้เลยครับมูลค่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเสริมไปก็พอดีล้าน เอ็ม พอดีเลยนะครับคุณผู้ชมคนไหนมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะอยากให้ผมทำนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยคอมเมนต์มานะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วด้วยความที่มันเป็นสายฟรีทุกคนครับมันก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนแบบตัวซีรีส์อื่นๆที่มันมีการ์ดนั่นนู่นนี่เนาะยังไงกราบขออภัยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับอย่างน้อยคุณผู้ชมก็จะได้มีเพื่อนในการจัด full team นะครับที่ไม่ต้องเติมแม้แต่บาทเดียวก็ทำได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ